สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็เดี๋ยวมาดูในส่วนของ สภาพอากาศในบ้านเรานะครับ ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ หมดอิทธิพลในส่วนของพายุนะครับ ซึ่งเป็นพายุหมุนลูกแรกนะครับที่มีผลกระทบทางอ้อมต่อประเทศไทยในปีนี้นะครับก็คือ พายุไซโคลนโมคานะครับที่ขึ้นฝั่งที่ประเทศ พม่านะครับแล้วก็ สลายตัว เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะครับซึ่งก็ส่งผลให้เกิดฝนตกในหลายพื้นที่เมื่อ 3-4-5 วันที่ผ่านมาในประเทศไทยนะครับโดยเฉพาะภาคเหนือภาคอีสานนะครับ ก็ได้รับในส่วนของฝนตรงนี้เยอะแต่ก็ยังถือว่าปริมาณฝนยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับซึ่งฝนชุกนะครับ ทีนี้เรามาดูลักษณะสภาพอากาศทั่วไปของประเทศไทยนะครับว่าจะเริ่มมีฝนอีกเมื่อไหร่แล้วก็ จะก้าวเข้าสู่ในส่วนของ หน้าฝนเมื่อไหร่นะครับ สำหรับลมที่พัดปกคลุมประเทศไทยตอนนี้นะครับเริ่มมีสัญญาณนะครับว่าเป็นลมนะครับ ลมระดับพื้นผิวนะครับ เป็นลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับที่เริ่มพัดเอาความชื้นนะครับเข้ามาปกคลุมในส่วนของประเทศไทยนะครับ ซึ่งก็ตัวนี้ก็เป็นสัญญาณนะครับว่าน่าจะเริ่มที่จะเข้าสู่ฤดูฝนแล้วซึ่งตามการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยก็คาดการณ์ไว้ว่าประมาณสัปดาห์ที่3นะครับ สัปดาห์ที่3ของเดือนพฤษภาคมที่น่าจะเริ่มเข้าสู่ในส่วนของ ฤดูฝนนะครับซึ่งเมื่อไปดูโมเดลนะครับดูโมเดลในส่วนของ ลักษณะการเกิดฝนเนี่ยนะครับซึ่งเมื่อวานนี้ได้นำเสนอไป คาดการณ์ว่าจะเกิดฝนอีกเมื่อไหร่นะครับก็ เมื่อไปดูโมเดลเนี่ยจะเห็นว่านะครับ ในช่วงนี้นะครับลมที่พัดเข้ามาปกคลุมก็จะเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับแล้วก็ การที่จะเข้าสู่ฤดูฝนได้เนี่ยก็ต้อง มีลมตะวันออกเฉียงใต้พัดมาอย่างต่อเนื่องนะครับก็คือไม่มีลมอื่นเข้ามาแทรกแล้วนะครับไม่มีลมตะวันออกเฉียงใต้หรือลมใต้เข้ามาแทรกแล้วก็จะเป็นลักษณะของ การเข้าสู่ฤดูฝนนะครับที่สำคัญนะครับก็คือจะต้องมีฝนตกอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่ง จากโมเดลที่ตามคาดการณ์เนี่ยนะครับโดยใช้ โมเดลของศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางแห่งยุโรปเนี่ยก็พบว่าในช่วงวัน ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับจนถึงวันที่ 10วันที่20เนี่ย ก็ยังไม่มีฝนนะครับแต่ว่าลมที่พัดปกคลุมเนี่ย ก็ถือว่าเป็นลมในหน้าฝนแล้วนะครับก็คือลมตะวันออกเฉียงขออภัยนะครับลมตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ที่พัดเอาความชื้นเข้ามาปกคลุมประเทศไทย ตอนบนนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันในช่วงนี้ภาคใต้นะครับก็จะมีลมตะวันตกนะครับที่พัดเอาความชื้น จากฝั่งอันดามันนะครับมาปกคลุมนะครับทำให้ภาคใต้ในช่วงวันนี้จนถึงวันที่ 20 21เนี่ยมีฝนตกชุกนะครับแต่ในส่วนของภาคอื่นเนี่ย ลมตะวันออกเฉียงใต้หรือ ลมตะวันขออภัยนะครับลมตะวันตกเฉียงใต้หรือลมตะวันตกเนี่ยก็ มีกำลังน้อยลงนะครับยังไม่พัดปกคลุมเท่าไหร่ดูจากโมเดลตรงนี้นะครับนี่คือโมเดลในช่วงวันศุกร์ ที่ 19 นะครับท่านผู้ชมจะเห็นว่า ลมที่พัดปกคลุมในส่วนแถวตอนบนของภาคและภาคกลางภาคตะวันออกเหนือและอีสานเนี่ยจะเห็นได้ว่า เป็นลมอ่อนๆของตะวันตกเฉียงใต้นะครับยังไม่มีกำลังเท่าไหร่นะครับไม่มีกำลังแรงเท่าไหร่ ซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่ลมตัวนี้พัดเข้ามาปกคลุมครอบคลุมหมดเนี่ยก็จะกลายเป็นฤดูฝนนะครับ เมื่อเราดูไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชมจะเห็นว่าเดี๋ยวให้ดูข้อมูลตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับเป็นการประมวลผลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับผ่านแอปพลิเคชัน windy.com นะครับ ก็เมื่อดูในส่วนของลักษณะฝนนะครับ ในช่วงวันที่ 20 เนี่ยก็ยังเป็นลมตะวันตกที่ปกคลุมภาคใต้นะครับลมตะวันตกและตะวันตกเฉียงใต้นะครับตอนนี้พอเริ่มเข้าสู่วันที่ 21 นะครับเริ่มจะเห็นอะไรแล้วก็คือลมที่พัดมาจาก ตะวันตกและตะวันตกเฉียงใต้นะเริ่มจะเข้าไปปกคลุมในส่วนของ ประเทศไทยมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะในส่วนของ ตอนบนของภาคนะครับก็เริ่มนะครับเนี่ยเดี๋ยวพอตั้งแต่วันที่ 21 นะครับลมเริ่มพัดเข้ามาแล้ว ตั้งแต่วันที่ 21 ก็จะเห็นว่ามีสัญญาณนะครับว่าเริ่มที่จะมีฝนเยอะละแล้วก็ลมที่พัดมาก็คือเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้นะเริ่มที่จะปกคลุมในส่วนของ ประเทศไทยมากขึ้นนะครับ ก็เริ่มที่จะมีฝนแล้วเริ่มเห็นสัญญาณแล้วนะครับว่าน่าจะเริ่มเข้าสู่ฤดูฝนแล้วแต่พอไปดูในช่วงวันที่ 22 นะครับท่านผู้ชมวันจันทร์ที่ 22 ก็จะเห็นอะไรมากขึ้นนะครับท่านผู้ชมจะเห็นว่า ลมที่พัดปกคลุมในส่วนของตอนบนของภาคเนี่ยตอนนี้ก็คือเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้หมดแล้วแล้วก็ที่สำคัญก็คือมีกลุ่มฝนเกิดขึ้นนะครับในช่วงนั้นนะครับตั้งแต่วันที่ 22 เป็นต้นไปก็จะเริ่มมีฝนตกชุกเกือบทั่วทุกภาคของประเทศไทยแล้วนะครับ นั่นก็คือเป็นสัญญาณว่า เริ่มที่จะเข้าสู่ฤดูฝนแล้วตั้งแต่ประมาณวันที่ 22 นะครับ 22 พฤษภาคมอาจจะบวกลบน้อยกว่านั้นนะครับซึ่งขึ้นอยู่กับว่าทางกรมอุตุนิยมวิทยาจะประกาศอย่างเป็นทางการเมื่อไหร่นะครับ แต่ว่าดูลักษณะจากข้อมูลตรงนี้จะเห็นว่าเริ่มที่จะมีลมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดเข้าไปปกคลุมทั่วประเทศไทยแล้วที่สำคัญคือ เริ่มที่จะมีกลุ่มฝนที่ตกชุกแล้ว แล้วก็ ตรวจพบในส่วนของกลุ่มฝน ที่จะตกทุกวันนะครับแล้วก็ตกชุกตกอย่างต่อเนื่องนะครับก็เป็นสัญญาณในเรื่องของการ เปลี่ยนฤดูจากฤดูแล้งไปสู่การเป็นฤดูฝนนะครับ ก็ฝนที่ตกช่วงนี้ก็จะเป็นฝนที่เกิดจาก อิทธิพลของลมตะวันตกเฉียงใต้แล้วนะครับ ที่พัดเอาความชื้นเข้ามาปกคลุมทั่วประเทศนะครับเนี่ยนะครับพอวัน 24 ท่านผู้ชมจะเห็นว่าลมตะวันตกเฉียงใต้เริ่มแรงแล้วนะครับก็ เอาความชื้นมาปกคลุมโดยเฉพาะตอนบนของภาคใต้นี่คือยังไงก็ปกคลุมอยู่แล้วลมตะวันตกนะครับแต่พอภาค ด้านภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางเนี่ย ก็จะเห็นแล้วนะครับว่ามีกลุ่มของ อิทธิพลของลมตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยส่งผลทำให้ฝนตกนะครับในช่วง ตั้งแต่วันที่ 22 เป็นต้นไปมีฝนตกมากขึ้นนะครับ ก็เป็นสัญญาณว่า เริ่มที่จะเข้าสู่ในส่วนของฤดูฝนแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงฤดูปีนี้ทางกรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่าจะมาช้านิดนึงก็คือประมาณสัปดาห์ที่3นะครับของเดือน พฤษภาคมนะครับซึ่งถ้าดูจากโมเดลตรงนี้แล้วเนี่ยก็น่าจะ ใกล้เคียงนะครับแล้วก็ดูแล้วเป็นลักษณะของ ประมาณวันที่22จะเริ่มมี ในส่วนของ ลมตะวันตกเฉียงใต้มากขึ้นที่สำคัญก็คือลมตัวนี้ไปส่งผลทำให้เกิดฝนตกหนัก ฝนตกอย่างต่อเนื่องนะครับ จะมีลมพัดมาอย่างเดียวไม่ได้นะครับต้องพัดเอาความชื้นมาแล้วก็เกิดลักษณะฝนตกอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับซึ่งก็ จะทำให้เป็นสัญญาณในส่วนของการก้าวเข้าสู่ ฤดูฝนนะครับ ก้าวเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการนะครับดูโมเดลนะครับตั้งแต่ช่วงวันที่ เนี่ยครับวันที่22เป็นต้นไปเนี่ยนะครับจะเห็นว่า ฝนจะตกทั่วประเทศนะครับตกชุกทั่วประเทศนะครับวันจันทร์เนี่ยเริ่มจะเห็นเค้าลางแล้วแต่พอ วันอาทิตย์เนี่ยเริ่มจะเห็นเค้าลางแล้วแต่พอวันจันทร์เนี่ยก็จะเห็นลักษณะของกลุ่มฝนเนี่ย ตกชุกมากขึ้นนะครับแล้วก็น่าจะตกอย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งก็ปีนี้ คาดการณ์นะครับว่าฝนจะน้อยกว่าปกตินะครับ น้อยกว่าทางกรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่าน้อยกว่าปกติเล็กน้อยแต่ว่าดูจากที่ผ่านมาแล้วเนี่ย จะสังเกตว่าหลายๆพื้นที่นี่ค่อนข้างจะแล้งนะครับแล้วก็ อาจจะ แล้งถึงแล้งมากด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นข้อมูลนะครับนี่คือในช่วงวันจันทร์ที่22เป็นต้นไปนะครับจะมีฝนมากขึ้นนะครับแล้วก็น่าจะเป็นสัญญาณนะครับเริ่มที่จะ เข้าสู่ฤดูฝนแล้วนะครับสำหรับหลายๆท่านที่เฝ้ารอในส่วนของฝนนะครับ ฝนก็จะตกนะครับโดยไม่ต้องอาศัยว่าจะต้องมีพายุฤดูร้อนหรือว่าจะต้องมีพายุหมุนเขตร้อนนะครับก็มีฝนตกชุกนะครับในช่วงนี้ตกอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ระหว่างนั้นก็ต้องไปลุ้นนะครับว่า แถวมหาสมุทรแปซิฟิกเนี่ยหรือว่าแถวทะเลจีนใต้เนี่ยจะมีพายุหมุนเขตร้อนเกิดขึ้นไหมที่ก็ตัวนี้ก็จะทำให้มาเติมน้ำในส่วนของประเทศไทยได้นะก็ถือว่าเป็นพายุที่เกิดขึ้นในช่วงหน้ามรสุมนะครับหรือว่าหน้าฝนนะครับ ก็ถือว่าเป็นข้อมูลครับอัปเดตข้อมูลแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับทุกท่านนะครับในช่วงที่หลายๆคนก็ ยังลุ้นอยู่นะว่าปีนี้โดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกข้าวนะครับว่าปีนี้จะมีฝนมา ที่จะปลูกข้าวได้ไหมนะเพราะว่าตั้งแต่เดือนมกราจนถึงช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นหน้าแล้งอยู่นะท่านผู้ชมต้องไปลุ้นในช่วงหน้าฝนนะครับนี่อย่างวันอังคารนี้ก็จะเห็นว่าฝนตกชุกนะครับเกือบทั้งหมดนะครับในหลายพื้นที่นะครับครอบคลุมทั้งภาคนะครับ ก็ต้องรอต่อนะครับว่าในส่วนของกรมอุตุนิยมวิทยาจะประกาศแจ้งประกาศในส่วนของเรื่องการเปลี่ยนฤดูกาลอย่างเป็นทางการเมื่อไหร่ซึ่งก็เดี๋ยวจะมาแจ้งข้อมูลให้ท่านผู้ชมได้รับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ